สวัสดีครับ ผมเด็กชายชุติพงศ์ คงสมบัติ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/9เลขที่ 14 ระบบไหลเวียนเลือดหรือ Circulatory System ประกอบด้วยเลือด หัวใจ หลอดเลือด และระบบน้ำเหลือง หัวใจทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย เปรียบเสมือนระบบขนส่งของร่างกายที่ทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหาร น้ำ แก๊ส โดยเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย และพาเอาของเสียจากการเผาผลาญสารอาหาร เช่น แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปขับออกที่ปอด ความสำคัญของระบบไหลเวียนเลือด ระบบไหลเวียนเลือดเป็นกระบวนการทำงานร่วมกันระหว่างเลือด หัวใจ หลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำ และหลอดเลือดฝอย และระบบน้ำเหลือง การทำงานระบบไหลเวียนเลือดมีความสำคัญต่อร่างกายดังนี้ 1. หัวใจทำหน้าที่บีบตัวเองเพื่อให้เลือดไหลไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย หัวใจโดยเฉพาะห้องล่างซ้าย ในภาวะปกติจะบีบตัวให้เลือดไหลประมาณ 70 มิลลิลิตรต่อ 1 ครั้งของการบีบตัว 2. นำแก๊สออกซิเจนส่งไปยังเซลล์ต่างๆของร่างกาย โดยมีเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีสารเฮโมโกลบินเป็นตัวนำออกซิเจนจากปอดไปสู่เซลล์ร่างกาย 3. ขนส่งน้ำและเกลือแร่ต่างๆไปสู่เซลล์ โดยน้ำของเลือดหรือพลาสมา ซึ่งมีร้อยละ 5 ของน้ำหนักของร่างกาย ทั้งนี้น้ำของเลือดจะมีส่วนประกอบคือน้ำและสารอาหารที่ร่างกายพร้อมที่จะนำไปใช้ในกระบวนการเผาผลาญได้ คือกลูโคส กรดไขมัน กรดอะมิโน วิตามิน แก๊สต่างๆ ฮอร์โมน และอิเล็กโทรไลต์ เป็นต้น 4. นำแอนติบอดีที่เป็นภูมิคุ้มกันโรค โดยอาศัยกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันโรคเพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอมโดยปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันของร่างกายไปให้เซลล์ต่างๆของร่างกาย ซึ่งเกิดจากเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีบทบาทสำคัญในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ร่างกาย 5. นำฮอร์โมนไปให้เซลล์ โดยฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมไร้ท่อจะเข้าไปสู่หลอดเลือดโดยตรง เนื่องจากต่อมดังกล่าวไม่มีท่อ ฮอร์โมนแต่ละชนิดได้นำเอนไซม์ไปให้เซลล์ต่างๆเพื่อช่วยในการเผาผลาญอาหาร อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบไหลเวียนเลือด องค์ประกอบของระบบไหลเวียนเลือดประกอบด้วยเลือด หัวใจ หลอดเลือด น้ำเหลือง และหลอดน้ำเหลือง มีหน้าที่แตกต่างกันไปตามกระบวนการการทำงานของระบบไหลเวียนเลือด อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบไหลเวียนเลือด 1. เลือด เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นของเหลวสีแดง ประกอบด้วยส่วนที่เป็นของเหลวเรียกว่าน้ำเลือดหรือพลาสมา และส่วนที่เป็นของแข็งคือเซลล์เม็ดเลือดชนิดต่างๆ ซึ่งจำแนกออกเป็น 3 ชนิดใหญ่ๆ ได้แก่ เซลล์เม็ดเลือดแดง เป็นเซลล์เม็ดเลือดที่เกิดในไขกระดูกแดง มีอายุอยู่ได้ประมาณ 120 วัน ก็จะแก่ตัว ซึ่งจะถูกกินและทำลายโดยเซลล์ฟาโกไซต์ในม้ามตับ และในไขกระดูกแดง รูปร่างของเซลล์จะเป็นแผ่นคล้ายจานและมีส่วนเว้าทั้งสองด้าน ไม่มีนิวเคลียส ทำหน้าที่ขนส่งแก๊สออกซิเจนจากปอดไปยังเนื้อเยื่อ และนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากเนื้อเยื่อไปขจัดทางปอด เซลล์เม็ดเลือดขาวเป็นเซลล์เม็ดเลือดที่มีขนาดใหญ่กว่าเซลล์เม็ดเลือดแดง มีนิวเคลียสแต่ไม่มีฮีโมโกลบิน สามารถเคลื่อนไหวได้อิสระ ลอดผ่านผนังหลอดเลือดขนาดเล็กเข้าสู่เนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายได้ ทำหน้าที่ต่อต้านเชื้อโรค สิ่งแปลกปลอม และสร้างภูมิคุ้มกันแก่ร่างกาย แบ่งออกเป็น 2 พวกใหญ่ๆ คือ แกรนูโลไซต์ เป็นพวกที่มีแกรนูของไลโซโซมอยู่จำนวนมากในไซโตพลาซึม สร้างจากไขกระดูกที่มีนิวเคลียส มีอายุประมาณ 2-3 วัน และอะแกรนูโลไซต์ เป็นพวกที่ไม่มีแกรนูของไลโซโซมซึ่งอยู่ในไซโตพลาซึม ได้แก่ ต่อมไทมัส ต่อมน้ำเหลือง ม้าม มีอายุประมาณ 100-300 วัน เกล็ดเลือดเป็นส่วนประกอบของเลือดที่ไม่ใช่เซลล์แต่จะเป็นส่วนประกอบชิ้นเล็กๆของเซลล์ ซึ่งปกติจะมีรูปร่างคล้ายจานแบนๆ มีขนาดเล็ก ไม่มีสี ไม่มีนิวเคลียส ทำหน้าที่ช่วยให้เลือดแข็งตัวเมื่อเกิดบาดแผลขึ้น โดยการแข็งตัวของเลือดจะเกิดขึ้นเมื่อเลือดไหลออกจากบาดแผล เลือดก็จะเปลี่ยนเป็นลิ่มคล้ายวุ้น เรียกว่าลิ่มเลือด ประกอบด้วยไฟบริน โดยมีเกล็ดเลือดเป็นตัวกระตุ้นปฏิกิริยา ลิ่มเลือดทำหน้าที่ช่วยห้ามเลือดและป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่บาดแผล อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบไหลเวียนเลือดส่วนที่ 2 คือหัวใจ เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบไหลเวียนเลือด มีขนาดเท่ากำปั้นของบุคคลผู้เป็นเจ้าของ ตั้งอยู่ในทรวงอกระหว่างปอดทั้งสองข้าง วิ่งอยู่ทางด้านซ้ายของร่างกาย มีส่วนประกอบสำคัญคือเยื่อหุ้มหัวใจ มีลักษณะเป็นถุงหุ้มอยู่รอบๆหัวใจ มีหน้าที่ป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับหัวใจ และช่วยให้หัวใจมีการเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวก ไม่เสียดสีกัน และผนังหัวใจซึ่งประกอบไปด้วยผนัง 3 ชั้นคือ เอ็กพิคาร์เดียมจะอยู่ชั้นนอกสุด ไมโอคาร์เดียมอยู่ชั้นกลาง และเอนโดคาร์เดียมอยู่ชั้นในสุด ภายในหัวใจแบ่งออกเป็น 4 ห้อง คือข้างบน 2 ห้อง และข้างล่าง 2 ห้อง โดยมีลิ้นหัวใจกั้นระหว่างห้องบนและห้องล่าง ซึ่งแต่ละห้องมีหน้าที่โดยเรียงลำดับตามการไหลเวียนของเลือด กระบวนการการทำงานของระบบไหลเวียนเลือด 1. หัวใจห้องบนขวาจะรับเลือดจากหลอดเลือดดำซูพีเรียเวนาคาวาซึ่งรับเลือดมาจากศีรษะและแขน และรับเลือดจากหลอดเลือดดำอินฟีเรียเวนาคาวาซึ่งรับเลือดมาจากลำตัวและขาเข้าสู่หัวใจ 2. หัวใจห้องบนขวาจะบีบตัวทำให้เลือดไหลเข้าสู่หัวใจห้องล่างขวาผ่านลิ้นหัวใจไตรคัสปิด 3. หัวใจห้องล่างขวาจะบีบตัว เลือดจะไหลผ่านลิ้นหัวใจพัลโมนารีเซมิลูนาทำให้เลือดไหลเข้าสู่หลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรี 4. เลือดจะถูกส่งไปยังปอดเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สทำให้เลือดมีแก๊สออกซิเจนสูง 5. เลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงจะออกจากปอดแล้วไหลกลับเข้าสู่หัวใจ ทางหลอดเลือดพัลโมนารีเวนเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย เมื่อหัวใจห้องบนซ้ายบีบตัว เลือดจะไหลผ่านลิ้นหัวใจไบคัสปิดเข้าสู่หัวใจห้องล่างซ้าย เมื่อหัวใจห้องล่างซ้ายเกิดการบีบตัวทำให้เลือดไหลผ่านลิ้นหัวใจเอออร์ติกเซมิลูนา ทำให้เลือดไหลเข้าสู่เลือดเอออร์ติก ซึ่งเป็นหลอดเลือดแดงใหญ่ เลือดที่มีปริมาณแก๊สสูงจะไหลเข้าไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย 3. หลอดเลือดแบ่งออกเป็น 3 ชนิดได้แก่ หลอดเลือดแดง artery เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจ ฉะนั้นหลอดเลือดแดงจึงเป็นเส้นทาง นำเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนสูงไปยังหลอดเลือดฝอย เพื่อนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายต่อไป หลอดเลือดดำ vein เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายกลับสู่หัวใจ ซึ่งเลือดที่อยู่ในหลอดเลือดดำมีปริมาณของออกซิเจนอยู่น้อย หลอดเลือดฝอย capillary เป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กมาก มีหน้าที่นำเลือดจากหลอดเลือดแดงไปยังเซลล์ และนำเลือดดำจากเซลล์ไปยังหลอดเลือดดำ หลอดเลือดฝอยจึงเปรียบเสมือนตัวกลางที่เชื่อมโยงระหว่างระบบไหลเวียนเลือด ระหว่างหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำ ซึ่งทำให้ระบบไหลเวียนเลือดสามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และระบบสุดท้าย ระบบน้ำเหลือง เป็นระบบลำเลียงสารต่างๆ ให้กลับเข้าสู่เส้นเลือด โดยเฉพาะสารอาหารพวกกรดไขมันที่ดูดซึมจากลำไส้เล็ก ระบบน้ำเหลืองประกอบไปด้วยน้ำเหลือง ท่อน้ำเหลือง และอวัยวะน้ำเหลือง ระบบน้ำเหลืองจะไม่มีอวัยวะสำหรับสูบฉีดไปยังส่วนต่างๆ น้ำเหลือง ส่วนประกอบของน้ำเหลืองคล้ายกับในเลือด แต่ไม่มีเม็ดเลือดแดง เป็นของเหลวที่ซึมผ่านผนังเส้นเลือดฝอยออกมา อยู่ระหว่างเซลล์หรือรอบๆเซลล์ เพื่อหล่อเลี้ยงเซลล์ ในน้ำเหลืองจะมีโปรตีนโมเลกุลเล็ก เช่น อัลบูมิน และสารที่มีโมเลกุลเล็ก เช่น แก๊ส น้ำ น้ำตาลกลูโคส ท่อน้ำเหลือง เป็นท่อตันมีอยู่ทั่วร่างกาย มีขนาดต่างๆกัน มีลักษณะคล้ายเส้นเลือดเวน คือมีลิ้นกั้นป้องกันการไหลกลับของน้ำเหลือง การไหลเวียนน้ำเหลืองประกอบด้วยร่างแหของหลอดน้ำเหลืองที่กระจายทั่วร่างกาย ซึ่งลำเลียงน้ำเหลืองกลับเข้าสู่กระแสเลือด